สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับกลับมาพบกับผมนะครับบนช่อง YouTube ครับช่อง FaithThaiStory ครับช่วงนี้เป็นช่วงแอดมินเล่าเรื่องวันนี้ผมจะนำเรื่องราวเกี่ยวกับความเมตตานะครับเมตตาของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตที่มีต่อท่านพ่อลีนะครับซึ่งหลวงปู่มั่นเนี่ยมีความเมตตาเป็นพิเศษเลยนะครับซึ่งก็ได้รับการถ่ายทอดเรื่องราวเนี่ยมาจากหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ท่านพ่อลีเนี่ยเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดอโศการามจังหวัดสมุทรปราการนะครับซึ่งผมนี่ก็เคยเดินทางไปที่วัดของท่านแล้วนะครับซึ่ง จุดเด่นเลยที่วัดอโศการามเนี่ยก็คือพระธุตังคเจดีย์นะครับเป็นสถานที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุแล้วก็ประดิษฐานพระอรหันตธาตุในยุคปัจจุบันไว้มากที่สุดเลยนะครับถึง28องค์ซึ่งก็เป็นศิษย์ในสายของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนั่นเอง เรื่องราวการสร้างพระธุตังคเจดีย์เนี่ยก็มีเรื่องราวที่เป็นความลี้ลับทางจิตนะครับของท่านพ่อลีนะครับก็เลยเป็นดำริให้ท่านเนี่ยต้องสร้างพระเจดีย์ขึ้นมาเพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุส่วนเรื่องราวที่ท่านได้สร้างวัดนี้ขึ้นมานะครับก็ตามชื่อเนี่ยก็คือชื่อว่าวัดอโศการามเนื่องจากว่าในอดีตชาติเนี่ยท่านมีความสัมพันธ์ในเรื่องราวของพระเจ้าอโศกมหาราชนั่นเองนะครับในโอกาสต่อๆไปเนี่ยผมก็จะหาโอกาสมาเล่าเรื่องให้ท่านได้ฟังนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของความลี้ลับทางจิตของท่านพ่อลี แต่วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับความเมตตาเป็นพิเศษของหลวงปู่มั่นต่อท่านพ่อลีนะครับ ท่านพ่อลีเนี่ย เป็นพระอริยเจ้าผู้ทรงคุณอันประเสริฐนะครับถึงพร้อมด้วยอำนาจแห่งบารมีและก็มีบุญที่สั่งสมไว้มีชีวประวัติอันงดงาม ท่านเป็นพระสุปฏิปันโนที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมีภูมิธรรมแล้วก็มีพลังจิตที่สูง ยิ่งมีจริยวัตรเนี่ยอันงดงามมีความศรัทธาเต็มเปี่ยมในการเผยแพร่ สัจธรรมของพระพุทธเจ้านะครับก็สมศักดิ์ศรีที่ได้รับความไว้วางใจจาก หลวงปู่มั่นด้วยนะครับแล้วก็สมศักดิ์ศรีที่ได้รับความไว้วางใจจากหลวงปู่สิงห์ขันตยาคโม จนได้รับสมญานามว่าอัศวินนักรบธรรมของพระกรรมฐานสายป่า ปฏิปทาอันงดงามอันละมุนละไมของท่านเนี่ยทำให้บรรดาสาธุชนเนี่ยได้เลื่อมใสท่านอย่างมากเลยนะครับก็ด้วยขันติธรรมและเมตตาธรรมของท่านเนี่ยเป็นที่ซาบซึ้งแก่พุทธบริษัททั้งปวง สั่งสอนอบรมพุทธบริษัทให้เป็นบุคคลที่ดีเป็นพลเมืองดีของชาติมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระลึกที่บูชา ท่านจึงเป็นศิษย์ที่หลวงปู่มั่นเนี่ยเมตตาเป็นอย่างมากแล้วก็ยกย่องเป็นพิเศษว่า ท่านพ่อลีมีพลังจิตสูงเป็นผู้เด็ดเดี่ยวอาจหาญเฉียบขาดถึงพร้อมด้วยศีลและธรรมนะครับหลวงตามหาบัวเนี่ยท่านก็ได้กล่าวถึงท่านพ่อลีด้วยนะครับด้วยความศรัทธาเลยนะครับหลวงตามหาบัวก็ได้กล่าวไว้ว่า เรามองเห็นดูท่านพ่อลีทีแรก เราก็เลื่อมใสเลยนะ ท่านเป็นผู้ที่มีบุญวาสนาจริงๆน่าชมเชยน่าเคารพน่าเลื่อมใสมีสง่าราศีสง่าผ่าเผยองอาจกล้าหาญเด็ดเดี่ยวจริงจังเป็นนักเสียสละ ท่านพระอาจารย์มั่นโปรดที่จะสนทนาและเมตตามากไม่เคยตำหนิอะไรเลยมีแต่ยกย่องชมเชย นี่ก็เป็นคำที่ หลวงตามหาบัวได้กล่าวยกย่องท่านพ่อลีนะครับแล้วก็กล่าวด้วยความศรัทธานั่นเอง ท่านพ่อลีนับเป็นพระเถระที่มีพลังจิตอำนาจจิตเนี่ยสูงแล้วก็สำคัญยิ่งรูปหนึ่งในสายกรรมฐานของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับท่านเป็นพระที่บรรลุภูมิธรรมขั้นสูงแล้วก็องค์ท่านเนี่ยก็มีอดีตชาติเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับ จอมจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่นั่นก็คือพระเจ้าอโศกมหาราชโดยตรงเลย ครั้งแรกที่ท่านพ่อลีเนี่ยได้เข้ามาฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่นเนี่ยก็คือในปีพ.ศ. 2469 หลวงปู่มั่นเนี่ยได้สอนบทภาวนาให้ท่านพ่อลีเพียงสั้นๆนะครับเพียงภาวนาคำว่าพุทโธเพียงเท่านั้นแล้วก็สั่งให้ไปอยู่ป่ากับหลวงปู่สิงห์คันตยาคโมแล้วก็ไปอยู่กับพระอาจารย์มหาปิ่นที่เสนาสนะป่าบ้านท่าวังหินอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี จากนั้นนะครับช่วงกลางปีพ.ศ. 2474 เนี่ย ท่านพ่อลีเนี่ยได้ติดตามหลวงปู่มั่นเนี่ยไปจำพรรษาอยู่ที่วัดเจดีย์หลวงจังหวัดเชียงใหม่ท่านพ่อลีก็ได้เล่าว่าในขณะที่จำพรรษาอยู่ที่วัดเจดีย์หลวงจังหวัดเชียงใหม่นั้นก็ได้ออกบิณฑบาตเนี่ยตามหลวงปู่มั่นอยู่เป็นนิจเลยขณะเดินบิณฑบาตเนี่ยหลวงปู่มั่นก็จะสอนกรรมฐานเตือนใจอยู่เสมอบางครั้งเนี่ยจะมีหญิงสาวสวยๆเดินผ่านนะครับหลวงปู่มั่นก็จะบอกว่า มองดูให้ดีสินั่นเป็นอย่างไรสวยไหมงามไหมดูให้ดีๆดูเข้าไปข้างในมูดคูดทั้งนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่แม้จะเดินบิณฑบาตหรืออะไรอย่างเงี้ยท่านก็มักจะสอนสั่งศิษย์อย่างดีเลยนะครับสำหรับหลวงปู่มั่นเนื่องจากว่าท่านก็มีความเมตตาต่อท่านพ่อลีอย่างมาก บางครั้งเนี่ยหลวงปู่มั่นเวลาเดินผ่านจุดใดๆไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือนถนนสัตว์หรือสิ่งของท่านก็จะให้โอวาทพร่ำสอนเตือนใจท่านพ่อลีอยู่ทุกวี่วัน แม้แต่จีวรใหม่ๆสบงใหม่ๆเนี่ยท่านก็ไม่ได้ให้ท่านพ่อลีใช้นะครับท่านก็ให้ใช้สบงเก่าๆขาดๆบิ่นๆเนี่ยให้นำมาปะชุนใหม่ ส่วนผ้าที่มีสีสันสวยงามเนี่ยท่านก็ให้ไปทำลายสีเดิมแล้วก็ย้อมใหม่ด้วยแก่นขนุนนั่นเองนะครับมีวันหนึ่งนะครับท่านพ่อลีได้เล่าว่าระหว่างที่เดินบิณฑบาตอยู่นั้นไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง หลวงปู่มั่นก็ปรากฏว่าได้ท่านเนี่ยได้เห็นกางเกงขาดเนี่ยอยู่ริมถนนอยู่หลวงปู่มั่นท่านก็ก้มเก็บลงนะครับเก็บขึ้นมานะครับก็หลังจากนั้นก็เอามาไว้ที่กุฏิ ท่านก็นำไปซักนะครับซักให้สะอาดแล้วก็ตากไว้บนราวผ้าต่อมา หลวงปู่มั่นเนี่ยท่านก็นำมาปะชุนกลายเป็นถุงย่ามใบเล็กๆแล้วก็สายประคตเอวนะครับที่เย็บด้วยมือก็ ดูสามารถใช้ได้นั่นเองนะครับทีนี้หลวงปู่มั่นก็เลยเรียกท่านพ่อลีมาแล้วก็บอกท่านพ่อลีว่าท่านลีถุงย่ามใบนี้และรัดประคตอันนี้เอาไปใช้ซะนะครับท่านพ่อลีก็ได้กล่าวนะครับถึงเรื่องราวนี้นะครับว่าการได้ปฏิบัติหลวงปู่มั่น เป็นการดีที่สุดแต่ก็ยากที่สุด ต้องยอมฝึกหัดทุกสิ่งทุกอย่างต้องเป็นนักสังเกตที่ดีและละเอียดรอบคอบจึงจะอยู่กับท่านได้ ซึ่งเรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่างในการสอนสั่งท่านพ่อลีเนี่ยหลวงปู่มั่นก็มีความเมตตาเป็นพิเศษนั่นเองนะครับ แม้ว่าการนั่งสมาธิก็ดีเดินจงกรมก็ดีท่านก็สั่งสอนท่านพ่อลีได้เป็นอย่างดีนะครับท่านพ่อลีก็พยายามฝึกเอาอย่างหลวงปู่มั่นนะครับแต่ท่านพ่อลีก็บอกว่าฝึกได้มากเพียง 60% เท่านั้น หลวงปู่มั่นเนี่ยสั่งสอนพ่อลีให้ช่วยท่านนะครับในการสืบทอดข้อวัดปฏิบัติต่างๆเพราะท่านเห็นว่าไม่สามารถที่จะมีใครเนี่ยช่วยท่านได้และสิ่งหนึ่งที่หลวงปู่มั่นเนี่ยกำชับหลวงพ่อลีเนี่ยไว้เป็นพิเศษเลยนะครับ ในระหว่างที่อยู่เชียงใหม่เนี่ย หลวงปู่มั่นได้บอกว่าจังหวัดเชียงใหม่เป็นสถานที่อาศัยวิเวกของบรรดานักปราชญ์ในกาลก่อนฉะนั้นก่อนที่ท่านพ่อลีจะออกจากจังหวัดนี้ให้ปฏิบัติตาม3ข้อ ก็คือนะครับข้อ 1 ให้ไปพักวิเวกอยู่บนยอดดอยขะม้อจังหวัดลำพูน ข้อ 2 ให้ไปพักวิเวกในถ้ำบวบทองจังหวัดเชียงใหม่ และข้อ 3 ให้ไปพักวิเวกอยู่ในถ้ำเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ สำหรับเรื่องราวของหลวงตามหาบัวเนี่ยท่านก็ มักจะกล่าวกับลูกศิษย์ไว้นะครับว่าหลวงปู่มั่นเนี่ยได้กล่าวชมเชยแล้วก็ต้อนรับท่านพ่อลีเป็นอย่างดีตลอดเลยนะครับในคราวที่ท่านพ่อลีเนี่ยไปพักที่วัดบ้านหนองผือจังหวัดสกลนครเนี่ยหลวงตามหาบัวก็กล่าวว่าหลวงปู่มั่นเนี่ยชมตลอดเลยว่าท่านลีนี่เด็ดเดี่ยวมากนะครับหลวงตามหาบัวก็เล่าอีกตอนหนึ่งนะครับว่าช่วงที่ท่านพ่อลีเนี่ยก็ มานมัสการหลวงปู่มั่นเนี่ยที่วัดป่าบ้านหนองผือหลวงปู่มั่นเนี่ยก็ได้ทำการ สั่งให้หลวงตามหาบัวนะครับไปจัดสถานที่ต่างๆเนี่ยเพื่อต้อนรับท่านพ่อลีจัดเสนาสนะต่างๆ ก็ดูแล้วเนี่ยท่านก็มีความเมตตาต่อท่านพ่อลีอย่างมากหลวงตามหาบัวก็กล่าวว่าตั้งแต่อยู่กับหลวงปู่มั่นเนี่ยมานานเนี่ยก็ไม่เคยเห็นหลวงปู่มั่นเนี่ยจะให้ไปจัดเสนาสนะให้ใครเลย พอถึงตอนเช้าเนี่ย ก็หลวงตามหาบัวก็ไปจัดที่พักให้แล้วก็หลวงปู่มั่นเนี่ยก็เดินด้อมๆมองๆไปตามดูแล้วก็มีอากัปกิริยาเนี่ยว่าจัดดีหรือไม่ดีอะไรอย่างนี้นะครับแล้วพอเห็นหลวงตามหาบัวจัดสถานที่ไว้ก็เลยกล่าวว่า ไหนจัดตรงไหนมาดูหน่อยซิพอเห็นว่าดีหรือเข้าท่ายังไงเนี่ยหลวงปู่มั่นก็เลยบอกว่าเข้าท่าดีนะ ซึ่งนี่ก็เป็นเหตุผลนะครับที่ ใครๆก็กล่าวว่าเนี่ย ท่านพ่อลีเนี่ยได้รับความเมตตาเป็นพิเศษเลยจากหลวงปู่มั่นนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของหลวงตามหาบัวที่ได้กล่าวไว้นะครับเรื่องราววันนี้เนี่ยผมก็มาเล่าให้ท่านได้ฟังเนี่ยเพื่อให้เป็นการระลึกถึงคุณของพระอริยสงฆ์นะครับกว่าที่จะมาเผยแพร่ธรรมแล้วก็เป็นเนื้อนาบุญของโลกเนี่ยก็กว่าจะได้ถึง วันนี้จนปัจจุบันนี้เนี่ยก็มีความยากลำบากอย่างมากซึ่งท่านก็เสียสละ ชีวิตส่วนตัวของท่านนะครับเพื่อแสวงหาธรรมเพื่อมาโปรดเหล่าชาวโลกนะครับแล้วก็ชาวพุทธทั่วโลกเลยนะครับโอกาสหน้าผมก็จะนำเรื่องราวต่างๆเนี่ยมาเล่าให้ท่านได้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเรื่องราวของพระอริยะองค์ต่างๆนะครับสามารถติดตามได้บนช่อง YouTube ช่องนี้นะครับ FaithThaiStory ครับแล้วก็บนเพจ Facebook ด้วยนะครับที่เพจภารกิจเที่ยววัด โอกาสหน้ากลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
นิสัยท่านเด็ดเดี่ยวมาก หลวงปู่มั่นเรา ที่อยู่หนองผือชมเชยมาตลอดนะ ท่านลีนี่เป็น พระที่เด็ดเดี่ยวมากมันว่างั้น เคยอยู่กับท่านมาแล้วนี่ท่านก็รู้แล้วสิ ท่านจารีนี่ก็ลูกศิษย์ของท่านนี่ เคยอยู่กับท่านมาแล้วท่านรู้นิสัยมาแล้ว เวลาท่านพูดนี่นิสัยเด็ดเดี่ยวมากนะว่างั้น ท่านลีนี่ว่างั้น